โอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไอ้นี่ยิ้มตะแก้มใสป่ะคุณเอ้ย <laughs> แหมนึกถึงนางในฝันกระเทยคนนั้นเนื้อเขียวตูดดำๆได้เอาปากแลกปาก mouth to mouth ลิ้นต่อลิ้นพันกันวนกันสามรอบเป็นเกลียวคลื่นแล้วก็ดึงกระชากออกมาไส้อ่อนทะลุวับเลย อ้าว ฝันหวานถึงฝันหวานถึงไม่ต้องมาเสแสร้งสร้างภาพทำอ้วกทำรังเกียจรู้ฝันหวานถึงเขาใช่ไหม
แผนมึงคนเดียวเลยพี่
แหมอันนะฮะพี่ไม่รู้ได้ยังไงมันจะพลิกล็อกขนาดนั้นเอาเฮ้ย
พลิกล็อกไม่เท่าไหร่อะถ้าพลิกตัวไม่ทันเป็นเมียอีนั่นแน่เลย โอ้โหจอมยุทธถล่มถ้ำเหลืองแบบก็ไม่รู้ตัวดำเป็นควาย
จอมยุทธขมิ้นขาวไอ้น้องอย่าคิดมากมายเว้ยคนเรามีพลาดได้ สิบนิ้วยังรู้พลาดเอาง่ายดีกว่าไอ้แจ๊ด อยาก อยากเจอผู้หญิงอะไรอีกไหม
ผมนั่งคิดถึงเขาอยู่พี่
เฮ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
เหรอ
โดนมากเลยอ่ะ
อยากเจออีกไหม
โอ้พี่แล้วไปเจอเขาที่ไหนไม่ได้เจอกันง่ายๆนะแล้วโอกาสแต่ครั้งเดียวเนี่ยพี่ทำพลาดหมดเลยอ่ะ
อยากเจอไหมล่ะ พูดมา
อยากเจอ
หอมแก้มเดี๋ยวบอกให้
เฮ้ย เพิ่งสังเกตนะเนี่ย เฮ้ยหน้าพี่เหมือนลูกไอ้
อ๋อลูกทับทิม
ลูกใครวะ ลูก ลูกลังอ่ะ
นี่ถ้าคนอื่นอำกูจะไม่โกรธนี่หน้าอย่างมึงอำกูนะไอ้บ้าคางคกอำคางคกไปที่ไหนมาโถ่เอ้ย
เออพี่
ฮะ
ผมอยากเจออ่ะ
ได
แล้วพี่รู้ได้ไงบ้านเขาจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
้ มึงจำไว้ จำได้ไหมว่าเราเจอเขาที่ไหน
เจอแถวเนี้ยสระน้ำ
ไม่สระน้ำแล้วไม่สระน้ำแล้ว
เฮ้ยแบบบอกแล้วพี่จะพาผมไปสระน้ำอีกไม่เอาแล้วนะ
ไม่ไปแล้วไม่ต้องกลัวจำไม่ได้ที่เราขี่รถไปเราซิ่งมาสองคนเราอะใช่ไหมแล้วเราปาดจะชนเขาไง เขาเดินแถวนั้นแสดงบ้านอยู่ละแวกนั้นแน่นอนชัวร์เชื่อพี่
เพราะเขาเดินมาเขาไม่ได้นั่งรถมา
ใช่
ถ้านั่งรถมาคือบ้านบางอยู่ไกลแต่ถ้าเดินมาปั๊บนี่ก็ใครว่าบ้านอยู่ใกล้
เออ ไม่ไม่ไกลประมาณสี่ห้าคืบอะไรประมาณนั้น
สุดยอดเลยพี่
อ่าดีมาก
เอางี้
ฮะ
พี่ไปสอบหาข้อมูลมาผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไร
อืม อ่า อืม
บ้านเดินมาจากถึงบ้านเราในกี่กิโลเขียนแผนที่มาให้ผม
อ่า ความไกล
นะผู้หญิงคนนี้ได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่
อ๋อแน่
พ่อแม่อยู่ที่ไหนพ่อกับแม่ได้กันวันไหน
แป๊บนึง เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูไปเอาสำเนาทะเบียนบ้านมาให้มึงดูเลยดีกว่าของเขาเนี่ยเอาไหม
เออไปไปไปมา
เอาเอาจริงเหรอ โอ้โหไอ้นี่เดี๋ยวดึงแว่นออกเลยไอ้เออ
พูดเล่น ไป
ฮะ
คำสั่งจากคุณชาย
แล้วโอ้โหคุณชายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวรอที่บ้าน ฮะ
ถ้าทำให้จะได้อะไรฮะมันต้องมีค่าเหนื่อยกันหน่อยเด้อเฮ้ยเป็นคุณชายไม่เหรอเด้อ
นี่จะมาลองของใช่ไหมเนี่ย ฮะนี่จะลองของผมใช่ไหม
<laughs> ทำไม
ถ้าพี่ทำได้ทำได้สำเร็จ
อืม อ่ะฮะ
ผมเจอผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวตีเข่าช้ำหมดแล้วเนี่ยไอ้บ้า
จะสะกิดให้เตือนสติอะ
อ๋อ
พื้นที่
อืม
ที่สนามหลวง
อืม
จนไปถึงคลองหลอด
อืม
ผมให้พี่
เฮ้ย ของของมึงเหรอ
ไม่ใช่ของผมแต่ผมให้พี่
อ้าว
ผมนี่โคตรสปอร์ตเลย
เหรอ
มีใครไหมไม่ใช่ของตัวเองแล้วมาให้พี่แบบเนี้ย
ก็นั่นน่ะสิ
ไปเดินได้เลยพี่อยากเดินสนามหลวงตรงไหนก็แล้วแต่พี่ไปเดินตีลังกงตีลังกาไม่มีใครว่าพี่
เดินซื้อของได้ไหม
เดินซื้อของก็ได้
เขาเป็นของพี่
เออแต่ต้องจ่ายตังค์
แต่ว่าเป็นที่ของพี่
อ่า
โอ้โหมึงกล้าให้กูกูกล้าเดินกูกล้าเล่น
พอไหม
เออไม่พอ
ถ้าไม่พอที่ที่เอกมัยทองหล่อรวมถึงห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันพี่เอาไปเลยมูลค่าไม่รู้กี่ร้อยล้านแต่ผมให้พี่
อ่าฮะ ของมึงเหรอ
ไม่ใช่ของผมไงแต่ผมให้
อ้าว ไอ้นี่ให้กูอีกแล้ว
พี่หาคนอย่างผมไม่ได้นะ
สปอร์ตจริงๆเลยคนอะไรก็ไม่รู้
ถ้ายังไม่พอ
อือ
ถ้าพี่อยากมีบริวาร
เออ
มีลูกน้อง
เออ
เดี๋ยวผมเนี่ยนะหาเด็กมาให้พี่เลยใส่ทองเส้นเดียวใส่กางเกงยีน
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อสักเต็มตัวเลย
หัวหน้าแก๊ง
มีสักคิ้วสักเอ่อสักจรหัวหน้าแก๊งทิพรส
นี่ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เว้ยแล้วลูกน้องไปเป็นตายกันหมดเลยเหรอ <laughs> ไอ้บ้าเค็มทั้งแก๊งเลยปะโท
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้งามๆเลย
เอางั้นเลยนะ
เออ
ไม่
ไปหามาไป
ไม่ใช่จิ้งจกมึง
ไปหาข้อมูลมาไปหาข้อมูลมานะ
อย่าลืมนะ
ไม่ลืม
พี่ขอเป็นหัวหน้าแก๊งที่บนรถ
ถูกต้อง
แต่พี่ไม่สักไม่เอาพี่เจ็บ
ที่ที่สนามหลวงพร้อมกับเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่ที่เอกมัยของพี่
เออ เนอะอืม
ถ้ายังไม่พอเดี๋ยวจองที่สลิมรูท
มึงมึงรวยจังเลยก่อนจะยกที่กูมึงขายที่มึงไปซื้อเข็มขัดไปมาโธ่ไอ้ควายแหมที่เยอะเหลือเกินเข้าไปหัวหน้าแก๊งที่บนรถ
ฟังกี้ ไปหามา
บ้าเปล่าลูกน้องไปเดินตัวดำหมดเลยเหรอมาโธ่ได้จัดการให้รับปากไว้ไม่ต้องกลัว
อืม เออ
สบายแจ๊ดรอพี่นี่เดี๋ยวพี่มา